สวัสดีครับ พบกับ BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูมุมมืดของกทม ว่ามันมีตรงไหนบ้างมุมมืดก็คือ เราจะไม่ค่อยเจอมุมนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ เรามาอยู่กันที่อนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยแล้วนะ อันนี้ก็แมคโดนัลล์ ผมจะพามาดูมุมมืดของที่นี่ ก็คือแถวนี้เลยครับ แถวเนี้ยเป็นหน้ากองสลากครับ แถวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเดินออกมาหน่อยก็เป็นหน้ากองสลากละ แล้วเราก็เดินไปตรงนั้นอีกหน่อยก็ จะเป็นคอกวัวละครับ ที่นั่งๆกันอยู่นี่เพราะว่า โอ้ยแว้นกันเยอะมาก ยิ่งดึกยิ่งแว้น เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของคนไร้บ้านนะครับ ที่จะมาอยู่กันแล้ว ก็คือเขาก็จะมาอยู่กันแบบนี้นอนแบบนี้เลยครับ บางคนก็แบบนอนแบบน่าสงสารอะ บางคนก็ทามีเงินหน่อยก็ทาซอฟเฟลครับ แล้วก็นอน ยุงตอมเลยนะขนาดเมื่อกี้ผม อยู่ตรงนั้นนิดนึงอย่างเงี้ย คือ ผมยังโดนยุงกัดเลย แล้ว นี่เลยครับ ก็คือแถวนี้จะเป็นคนไร้บ้านอยู่หมดเลยครับ อยู่อย่างเงี้ย อยู่ยันเช้าอ่ะ
แล้วนั่งรถไฟไปแล้ว ไปลงไหน ไปลงปาจีนไปลง
ถ้าฝนตกล่ะ จะอยู่ตรงไหน อันนี้ผมบอกตามตรง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนกันนะ <laughs> เพราะว่า น่าจะหลบตรงเนี้ยมั้ง เนี่ย ใต้ตึกเนี่ยฮะถ้าฝนตกอะนะ ก็คือเขาก็จะอยู่แบบนี้กันอะ ซึ่งผมแบบ ผมขับผ่านมาโซนนี้ทีไรนะ ก็จะเห็นแบบเนี้ยทุกทีเลยครับ ก็เลย พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่ามุมมืดของที่นี่ ตอนนี้เขาก็นอนกันแล้วล่ะ ตอนนี้ก็5 ทุ่มได้แล้วนะ บางคนดีหน่อยมีผ้าห่มด้วย น่าสงสารจัง มีตลอดทางอ่ะยันถึงคอกวัว กินกล้วยกินน้ำ เมื่อกี้ผมซื้อน้ำไปฝั่งนู้นให้ฝั่งนู้นแล้วล่ะ น่า <laughs> สงสารเห็นลุงท้าซอฟเฟลเกินเลย เพราะว่าวันนี้ผมมาส่งลูกค้าครับเพราะว่าวันนี้เขาแบบออกเที่ยวกันอ่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะออกเที่ยวกันอ่ะผมก็มารับลูกค้า วินมอไซค์ ก็จะ เขาจะมาเที่ยวฝั่งข้าวสารไงเมื่อกี้ผมไปส่งลูกค้าที่ฝั่งข้าวสารกัน นี่แหละฮะ มันจะมีสุดนู่นเลยถ้าเราเดินไปตรงนี้ก็คอกวัวแล้วครับ อันนี้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย14 ตุลาก็อยู่ฝั่งนู้นที่เห็นไฟสว่างอยู่นู้นนะ ถ้าเราเดินทะลุตรงนี้ก็ข้าวสารแล้วล่ะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมพามาเที่ยวข้าวสารดีกว่า พามาเดินแว้นข้าวสารกัน อันนี้ผมพามา ดูอีกมุมหนึ่ง ของกทม. ชีวิตแห่งการเร่งรีบ แล้วก็ ไม่รู้ดิ ขับมาทีไรก็เห็นภาพเนี้ยประจำเลยคนไร้บ้านก็จะอยู่กันแบบนี้แหละ อ๋อฝั่งนู้นก็มีนะไม่ใช่ว่ามีแค่ฝั่งนี้อะครับ ฝั่งนู้นอะ ฝั่งนู้นมันก็จะไปทะลุกับคลองหลอดครับแถวนู้นก็ ไปทะลุกับคลองหลอด ฝั่งนู้นก็นั่งแบบนี้เหมือนกันเลยครับ ก็จะเยอะพอๆกันเลยนะ ก็คือเขาไม่มีที่ไปที่ไหนจริงๆอ่ะ เขาก็ มานั่งพักไม่มีค่าเช่าบ้านเช่าห้องเงี้ย เขาก็จะมานั่งพักกันแบบนี้แหละครับ เพราะว่า เขา นี่แหละฮะอยู่ฝั่งนู้นนั่นก็ นี่เลย หมูปลาร้าเห็นไหม หมูปลาร้าลาดดำเนิน ที่เขามากินกันอ่ะ เดี๋ยวว่าหมดเดี๋ยวผมก็จะมากินนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านก่อน
ออกหลังวัดนะ ออกหลังวัด
เดินเดินกำลังจะเดินไปรถแล้วครับผม <laughs> เดินไปกลับก็ เท่าไหร่แล้ววะ500 เมตรเกือบโลแล้วมั้ง เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีคนออกมาเที่ยวนะ มีคนออกมาเที่ยวเลยล่ะ รถยังติดอยู่เลย รถเมล์ รถเมล์จะหมดเที่ยงคืนครับ อันนี้สายไหนเอ่ยสายเทเวศ บางบัวทอง รถเมล์ ที่สนามหลวงจะหมดเที่ยงคืนครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะใกล้แบบเที่ยวสุดท้ายเลยล่ะ เดิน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  วันนี้เขาไม่เปิดไฟครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการประท้วงกันอีก <laughs> ดูรถตำรวจมาสแตนบายกันเต็มเลย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเจอสถานที่ใหม่ๆหรือว่า แหล่ง หลายๆอย่างอ่ะ <laughs> ผมจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับเพราะว่าเวลาผมเจอไปใหม่ๆผมก็อยากแบบ บางทีก็บันทึกไว้ในไดอารี่ของบล็อก YouTube ของผมแล้วก็ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม